สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell นะครับ ก็รีวิวเกมรีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP 24-2 นะครับ ก็เราจะมาสรุปนะครับ Mini Hero นะครับ ก็ถามว่าสนุกไหมก็สนุก ถ้าไม่ค่อยได้เข้าก็ได้ของเยอะอยู่ครับ แต่ว่ามันก็มีดูต้องดูโฆษณาบ้างนะครับ ก็ตามสไตล์คนไม่เติมแหละ ต้องมีดูโฆษณาบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เล่นเรื่อยๆ ด่านเดิม ตี monster แบบเดิมๆนะครับ มันก็จะเบื่อๆหน่อยครับ ก็แนะนำว่าถ้าสมมติไม่รู้จะเล่นอะไรไม่อยากคิดเยอะก็เล่นอันนี้ก็ได้ครับ ฆ่าเวลาได้ดีนะครับ ก็ตัวละครที่ต้องซื้อก็ จริงๆมันเป็นเกมแก้เบื่อไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ ก็ดูโฆษณาเอาก็ได้ แต่ถ้าแบบเล่นแล้วชอบหรือแบบชอบความน่ารักดุกดิกดุกดิกของตัวการ์ตูนเงี้ย อันเนี้ยก็เล่นก็ได้ครับ ก็หนุกดี ก็ตัวละครก็น่ารักดี แล้วก็มีตัวผู้หญิงตัวผู้ชายอัปเกรดง่ายเล่นง่ายครับ เป็นเกมเล่นง่ายๆเนี่ยครับ มันเป็นเกมเล่นง่ายๆ ก็ไปตีมี arena ให้ตีกันอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยเดี๋ยวลองตีเล่นๆดูสักตัวหนึ่งตีอันนี้ละกัน ไม่มั่นใจครับว่าจะชนะไหม ก็ลองเล่นดูนะครับเนี่ยก็ตัวละครก็ดุกดิกน่ารักดีนะครับ เสียงเอฟเฟกต์ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ถ้าชอบไปเล่นกัน แต่ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปเกมอื่นนะครับ โอเค ก็รีวิวเกมนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้าครับ ผมจะพาไปเล่นเกมอะไร รอติดตามดูนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ